ตุ่มเลยมันจักสิเป็นจังได
อ๋องวดก่อน
งวดเนี่ยจ้ะงวดจะมา
งวดนี้
งวดก่อนเพิ่นก็ฝันสามแปดเพิ่นก็อันนั้นคือกันเพิ่นก็ฝันว่าตำรวจจับ
งวดนั่นซื้อสามแปดนั่น ตำรวจจับ
อืม
ว่าเล่นน้ำกันกับฉันเนี่ย
เท่าไหร่จ้ะ
ค่ะ
เล่นน้ำกันฉันนั้นตำรวจมาเนี่ยฉันบอกว่าผู้นั้นเล่นผู้นั้นผู้นี้ไม่ได้เล่นฉันมาถึกจักบาทไหมฉันถึกไหมเนาะ
อืม โอ้แม่แม่
เออผู้ผู้ละเล่นน่ะฉันว่าทั้งที่ฉันมัก
แม่บ่ได้เล่นแม่เลยบ่ถือ
จ้ะฉันว่าฉันไม่ได้เล่นไพ่ฉันไม่ได้เล่นไพ่ผู้ผู้ละเล่นฉันวางสิ
โอ้ยเลือกก็ถือเลือกเอา
มาเนี่ย
เลือกเอา
แม่ก็มักได้เด็กสามแปดลูกสาวฝันว่านอนเจาะเพิ่นอายุสามแปดสามเก้าซื้อแต่ลอตเตอรี่มันเพิ่นออกเลขใต้ดิน แม่ก็ซื้อแต่
ค่ะ
แต่ว่า
ลอตเตอรี่ไว้ บ่ได้น้ำเพิ่นจักบาท
ที่แรกข่อยฟันไปอีหยังก็สร้างสี่หกหกสี่ข่อยซื้ออยู่แล้ว แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ แม่นแต่ว่าข่อยมักข่อยก็บ่ได้เปลี่ยนใจว่า ว่าว่าข่อยสี่สี่หกมันหายไปไสก็มันอยู่ในใจข่อยนี่ล่ะเห็นบ่มันบ่ได้หายไปไส
จักบาทจ้ะ
เพิ่นขายจังใดล่ะ
ขายจังไหนน่ะ
เอาโชว์ให้เบิ่งนะคะ
จ้ะ
โชว์ให้กล้องดูหน่อยนะคะ
อืม
เท่าไหร่จ้ะ
จัดไปนะคะเจ็ดหกสิบ
เจ็ดหกนะคะท่านผู้
แม่น
ใบ
ชมคะ
ข่อยก็มาฟันเจ็ดหก
เท่าไหร่ค่ะ พี่ออกไหมได้
วันนี้เพิ่นก็มาเพิ่มให้ข่อยใหม่ว่าเจ็ดหานำเด้อ
มันเลขเดียวกัน
เพราะว่าย่านย่าน ย่านตัวนี้มันอันละย่านลูกหลานเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
เจ็ดหกมีจักใบหกใบบ่
สิบใบ
สิบใบ
สิบใบเจ็ดหก
สิบ เจ็ดหมกหกเจ็ดหมกว่าซั่น
เจ็ดหก โอ้
นะอย่าป้อมหมก
เจ็ดหกสิบใบค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
เฝ้าหลายเฝ้าหลาย
โอ้ย
น่านะวันนี้เราเฝ้าว่าเราว่าเป็นมกมาค่ะบ่มกเลยค่ะออกคือเก่าค่ะบ่มกบ่
เจ็ดหก
บ่ได้หมกไว้เด้อค่ะ
มกค่ะ
ค่ะ
เจ็ดหกนะคะเราว่าจังซี่ล่ะยูทูบเว้าผิดเว้าถูก
ใบละร้อยบ่จ้ะ
จะสา
เจ็ดหกนะคะ
ธุ โศกๆมันๆลำๆรวยๆเด้อ
คุณแม่ฝันว่าตำรวจจับซื้อเลข
ของแท้วะติ
จ้ะโอเค
สี่หกไว้แล้ว
อันนี้ให้ค่าขนม
อื
ไปซื้อ
กาแฟ จ้ะ
ม
ค่าขนมค่ะมีค่าขนม
สาธุ ขอให้เจ้าได้ทรัพย์เนี่ยกลับขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ ให้พันล้าน มากะให้กลับไปพันล้านเด้อค่ะสาธุ
ขอเบิ้งทะเบียนโอ้ยขอเบิ้งเลขท้ายนะคะ
โศกๆมันมัน แม่
นี่นี่ขอเบิ้งแบบนี้
ขอขอเบิ่งทะ
แต่มึงว่าผิดแต่
ทะเบียนเงินเนี่ยเจ้ทะเบียนเงินน่ะแหม
ทะเบียน
<laughs>
อันนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นได้เอาทรัพย์มาให้พันล้านค่ะมื้อนี้ค่ะ
เอาอาเจเบิ่งให้นะบอกนะ โอ้ยอัน
ก็ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ยามามื้อนี้ให้
สามตัว ขอบคุณ
ให้
เพิ่นก็
ค่ะ
อีหลีเนาะ
มาน้ำเกจินดาล่ะ
ห้าเป็นต้นเลย
หนูก็ได้น้ำเกกินดาละ
จ้าซื้อรถงวดนี้ค่ะบ่พลาด
อิหยังก็เจพื้อไม่ก็รู้เจพื้อไม่ก็รู้
แปดห้าสอง
ได้
เจ็ดหกสามสองนะคะท่านผู้ชม
ได้ แสนแปดแต่ว่า
ฮะ
ได้แสนแปด
แล้วถือสามตัวเนี่ย
เพิ่นคืนหลาย เพิ่นคืนหลายมัน ค่ะ มันมันมาตรงกับเลขเด็กน้อยบอกห้าสามแปดจ้ะ
กะ หนูออกไป หนูหนูออกไปแล้วเด้
อืม
จ้ะ
หนูเป็นคนออกคลิปล่วงหน้าแล้วว่าพี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบแปดค่อยๆย่างเด้ออย่าย่างแห้งข่อยก็ว่าสิเนาะ
ซื้อตองวดเราก็บอกพี่น้องเขาเบิดว่าซื้อน้ำกันได้ไปทำบุญ
กะบ่มีไผเข้าใจข่อย
ค่ะ
น้องกันเลยว่า
นั่นน่ะ
ซื้อแตะหัวปีไรบ่เบิดดอกสั่นพอมือแท้แล้วอันซ้ำจ้ะ จ้ะ
หาทอนกันไหนเพิ่นนำเด้อ
ได้เป็นแสนแสนแปด
บ่ได้ทอนเด้
บ่ได้ทอน
ปะติ
ทอนบอก
แม่นอันนี้เพิ่นให้ที่เพิ่นถือเลขน้ำข่อยของ
จ้า
เอ
ย่างนี่
อ๋ออันนั้นเราซื้อสิบใบ
อ
แม่น
ค่ะ
อันเหลือสี่ใบจะคือบ่เอา
เป็นได้เอาแม่เที่ยได้โซ่
เอาไปแม่ เอาเพื่อได้โชค ใจแม่
ให้เพิ่นเอาโลดให้เออเพิ่นเอา
คุณแม่ได้แสนแปดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา
แม่นนี่เพิ่น แม่นอันนี้เพิ่นให้พันล้านมา
บ่แม่นเพิ่นสิให้รางวัลบ่หั่นเนี่ยคุณแม่
เพิ่นได้ถือกับเจจินดาเพิ่นว่า
นั่นแหละผู้ที่ทักเจ้
ได้หนึ่งล้านบาท
จ้ะจำได้อยู่
พูดเฮียน้ำกันนั่นแหละ
จำได้ทายอยู่มื้อนั้นน่ะมื้อเฮาอันนั้นน่ะ
เออเออ
แปดห้าสองเจ็ด
เนาะค่ะ
หก
ถึกเท่าใดก็เว้าให้ฟังใหม่ก็ดู
สามสอง
แสนแปดจ้ะ
แสนแปด
ค่ะ
มื้อนี้ซื้อตัวนี้เนาะ
เพิ่นมานน้ำเจ
จ้ะ
น้ำเจ
จินดาตั้งแต่ตอน
จ้ะ
มักเคยมักมักตัวใดมาก่อนบ่ก่อนสิมาซื้อตัวนี้
งวดแต่เจ้าบอกเก้า สามแปด
มักสี่หกเพราะว่าฝันตำรวจจับ
สามสองเลยเนาะ
มักสี่หก
จ้ะ
ตอนนี้ชอบที่สุดคือสี่หก
สี่หกค่ะ
กับตัวที่ซื้อเมื่อกี้
กับ เจ็ดหก
เจ็ดหก
ค่ะ
สรุปแล้ว
เพราะว่าเขาจับแล้วเขาเอาขึ้นทะเบียนอันคือรถเจ้าของมันทะเบียนห้าศูนย์เจ็ดหก
ห้าศูนย์เจ็ดหกทะเบียนรถเจ้าวะนี่
จ้ะ จ้ะ
โอ
งวดก่อนนั่นอันเพื่อนเพื่อนออกว่าเก้าสามแปดเนาะ
้ ค่ะ
พอดีเด็กน้อยมาบอกว่าห้าสามแปด ก็เลยทึ่นเลย
โอ้
แต่ตำรวจจับ
เต็มเต็มเลยเนาะ
จ้าวันนี้ก็ฝันว่า ซื้อเลขสี่หกบ้านหลังนั้นเลขที่เพิ่นสี่หกเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เฮ็ดเฮียนใหม่แต่เฮ็ดตาราง
ค่ะ
แม่เลยไปซื้อไว้แล้วมาฝันว่าตำรวจจับ จับเล่นบ้านเลขที่นั่นเพื่อบ้านเลขที่สี่หกบ่เคยเล่นการพนัน เขาไปเล่นอยู่บ้านเลขที่ผุนหกสี่ผุนบ้านบ้านยายนั่นผุนว่าซั่นว่าสิล่ะ
โลกที่หกหกสี่ก็เป็นเลข
มาเลย
ค่ะก็มี
จับ
ตัวเดียวกันคือเก่า
ซ้ำนั่นแนวทางเนาะจ้ากันก็บ่แน่นอนเนาะ
จ้าอันนี้คือความฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ความฝันสี่หก
แม่นฝัน
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า
กับหกสี่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นก็บอกน้ำข่อยว่า ถ้าตัวใดมันอันน่ะลูกหลานกูสิบ่ได้เบิดให้มึงไปเพิ่มเจ็ดห้าไปนำเด้ออีจินดาข่อยก็เลยออกไปมื้อนี้เนี่ยเจ็ดห้า
จ้า
แม่นเจ็ดห้าเจ็ดหกมันก็ขยับขึ้นขยับลงเนาะ
จ้ามันก็
อืม
มันแนวทางเนาะ
แม่นอันนี้มันคือแนวทางเนาะอืม
เลขอย่างจ้าจ้าจ้า
อันนี้เพิ่นมาเข้าก็ไปจัดลอตเตอรี่มาโลดแม่นบ่
จ้า งวดก่อนน่ะก็ซื้อสามแปดแล้วฝันว่าตำรวจจับ
หืม
จ้าพอ พอตำรวจจับแล้วก็ฝันว่าเลือดน่ะไหลไอติม
ค่ะ
ของเขาแทงเลือดเต็ม
อันนี้ก็มีแต่คนโทรมามื้อเช้านี่บอกว่า ยายข่อยซื้อเลขสี่หกหกสี่ไว้แล้ว ข่อยฝันว่าข่อย ได้ไปสร้างบ้านใหม่เพิ่นว่า
อืม
เอาไปสร้างบ้านใหม่เพิ่นไปบ้านเลขที่
แม่น
สี่สิบหกทับหกสิบสี่
อืม
<laughs>
บ้านนี้บ่เคยเล่นการพนันไปลำบ้านหลังพุ่นมาสัตว์ที่กิ่งนะบ้านเราน่ะสี่หกบ้าน
เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
หลังพุ่นก็คือบ้านยายมานะมันหกสี่สินะจ้ะก็เลยมั่นใจตัวนี้
อืม ตัวเดียวกันเนาะ
แม่นข่อยก็
อืม
แต่คนสิขายว่าใคร
ชวนแล้วนะเฟซเปิดเฮาก็นำมันโหลด
<laughs> จะว่า จ้ะ
สี่ใบ
แม่นจ้ะ
สี่ใบ
สี่ใบสี่ร้อยบาท
จ้ะ
จักล้านไหม
โชคสาธุให้ได้โชคได้ทรัพย์กลับขึ้นเมื่อนะคะเด้อ
ค่ะ สาธุเดชาได้เพิ่น
นี่ละค่ะ
จ้
งวดนี้
บ่ได้น้ำเพิ่นจ้าเทีย
าขอให้
ฟังเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ให้ได้โชคได้ทรัพย์
โชคให้มัน
กลับไปอีกค่ะไปสิว่าเฮาบ้าตัวเลขก็สร้างเข้ามาซื้อแล้วมันถือได้เงินแล้วพ่อจ้าจ้าจ้า
จ้ะจ้ะ อันนี้ก็อาศัยอาศัยเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เจ้าของดวงบ่ใครมีนะคะทั้งนี้เลยอาศัยดวงเจ๊จินดานี่แหละค่ะ
จ้าสาธุค่ะ ถือถือถือ
ค่ะ ถ้าจังใดถ้าโศกมันก็พ้อกันอีกอะแม่นบ่โศกบ่มันก็สิมาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ
จ้า จ้าสาธุค่ะ
อ่ะโชว์โชว์จักหน่อยนะคะตัวเลขเพิ่นเพิ่นว่าเธอได้โชคน้ำเพิ่นเนาะเจจินดาว่า
สาธุค่ะ ค่ะอาศัยว่าเจ๊จินดาผู้
เจ้าคือบ่เอาซะ
งวดที่แล้วก็มา
เพิ่นโศกเพิ่นมานเพิ่น
ตัวนี้ว่าซั่น
ฟ้อนฟ้อนกับอันอันมา
เอาให้อะค่ะ
ค่ะ
ฟ้อนแล้วก็มาฟ้อนเจอันเจตัง
ถ้าโศกมันก็สิได้มาหากันอีกไหม
ค่ะ
แม่นบ่มานก็สิมาคือเก่าล่ะเพราะว่าถึกชะตากับเจ๊จินดาเพราะว่าติดตามมาตลอดค่ะ
โอ้แฟนคลับตัวจริงตัวนี้
ค่ะ บ่คิดว่าสิมาพ้ออยู่นี่ซ้ำบ่คิดว่าสิเห็นกันซ้ำจ้ะ
ปาดมันนี่เจจกใหายเลยเนาะสี่ใบนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นหยิบให้เพราะว่าอาศัยดวงเพิ่น
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ
ค่ะ
สิมาทำบุญนำกันนะจ๊ะค่ะ
สาธุค่ะมาพอกันอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
ค่
ขอโชว์มุมนี้นะค
คอย
ะ
รับ
ได้ว่าว่าจาไว้ว่า
หนึ่งเจ็ดหก
ถ้ามันออกตัวใดก็สร้างที่เลขข่อยฟันไป
แปดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดหก
ข่อยสิ
หกเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม
พากันมานี่ เฮกันมาเลย
ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้
แล้วข่อย
อ
ข่อยก็ว่ามันแม่น
เจ็ดหกเจ็ดหก
ผู้เพิ่นอันเฮงเพิ่นหมานเพิ่นหยิบหยังก็สิถือเก่าล่ะบ่ถือ
เอางวดก่อนถูกอยู่ติ
เอางวดก้อนถูกแต่ว่าบ่ได้
โอ้ข่อยบอกว่าไปซื้อ
จะสิได้รางวัลหยังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ใต้ดินเด้อข่อยบอกมันสิลงเพิ่นหาบ่ซื้อเพิ่นหัว
ดีใจน้ำผู้โชคดีนะคะ ผู้ใดจับไม้ก็ให้โชคดีคือกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ กลับไปบ้านก็เป็นหยังก็สิไปนั่งเล่งอีกคือเก่า
<laughs> ค่ะ
อำเภอหนองเรือค่ะ
อำเภอหนองเรือ
แม่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นนะคะท่านผู้
ได้ได้
มาแต่เช้าๆพอค่ะ
ชม มาแต่เช้าๆ
ค่ะเต็มคันรถมาหอดหลวงพ่อ
อืมหลังจากอันนี้แล้วก็ซิเมื่อเลยบ่
สั้นละจ้าลาเด้อจ้า ค่ะเจ็ดหลังจากนี้เข้าไปใส่ต่อ
กลับเลยบ่ ไปใส่ต่อเนาะ
ไปบ้านจ้าก ลับบ้านเลยเจ๊ป้าย
กลับเลยบ่
ก็เด้อ
เดียว
โอ้เอาค่ะสั่นกะ
วันที่เก้าสิมาอีกอยู่เด้
เอาวันที่เก้ามาอีกบ่
มาพอกัน
เอาอีก
อาจารย์บอกมา
โอ้จ้าจ้าจ้าเอาค่ะสั่นเจอกันนะวันที่เก้าเนาะ
เบิ่งก่อนจ้า จ้าจ้าอย่าลืมเด้
เฮงๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อไปกินข้าวน้ำแม่ไป
นะคะเด้อรวย
เฮ้ยสิไปอีหลีเด้บ่ได้
พุ่นไป
ๆเด้อจะจะกักขังเพิ่นไว้
ก็ได้แสนแปดเราออกสู่ฟังอยู่ ครับ
ให้เพิ่นถือในเลขนั่นจังซั่นเพิ่นสิบ่มีกินน้ำครอบน้ำครัวบอกทางในเจ้า อืมเพิ่นว่าจังซั่นเป็นหยังคือให้เขาบ่ได้ เขาอยู่ในโลกมนุษย์เขาต้องใส่เงินเพิ่นว่าจังซั่น
เมื่อกี้นี่ก็มีเลขกัน
อืม
ห้าสามแปด
อีหลี ขอเพิ่นถ้าสิมาอยู่น้ำเจ้านี่ก็ให้เจ้านี่ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกบ่แม่นว่าซื้อตัวใดก็ให้
ล่าง งวดก้อนไปหันก็ ศูนย์สามบ่แม่นบ่ สามเก้า
บ่มีเงิน
สามเก้า
เป็นหนี้ซ้ำบ่ได้จังซั่นอัญเชิญเพิ่นออกไปอย่าให้เพิ่นอยู่นำแม่นอีหลี เจ้าบอกเพิ่นเด้อ
เอาจังได้ก็ค่อยโทรโทรถามมึงเด้อโทรถามกันเด้อ
เพราะว่ามีหนี้มีสินเจ้าก็ทุกข์ใจแต่เจ้า เพราะว่าเจ้าน่ะ
โอ้ยเจ็บว่าเราคนลุกไหม
มีองค์ในอยู่ทางใน แล้วเพิ่นมาอยู่น้ำเจ้าเพิ่นสิให้เจ้าจะจำศีลภาวนาแต่เจ้าอยู่ในโลกมนุษย์นี่เจ้าต้องใส่ทรัพย์ เจ้าต้องใส่เปิดบุญบารมี ไม่ฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เฮาสิใส่นี่ มันอยู่ในโลกมนุษย์มันต้องซื้อกินซื้อยาบอกเพิ่นอย่าให้เจ้าเป็นหนี้หลาย เจ้าทุกข์บอกเพิ่นเอาโซกๆมันหมานมันไปซื้อเอารถรถมาจากแต้มแน่รถขึ้นรถลงในหันแหละได้อยู่ดอกเพิ่นว่า อืม ดีใจที่ได้มาพ้อดีใจที่ได้เจอ
บ่คิดว่าจะได้พ้อหรอกค่ะ
แม่นเจ้าดีใจหลายก็ให้ได้ถือเลขบัดนี้ต่อไปเนี่ยอย่าบังเจ้าไว้ชื่อตัวใดก็ว่ามันสิถือกับว่าเอากระพิษเอาบ่ได้กระพิษมันบ่ให้เจ้าถือเนาะบัดนี้เปิดคัก
ค่ะสาหัสเลยล่ะวันนี้บ่ถือสาหัสเลยสิ
เป็นสาหัสคัก แม่น
ซื้อไว้นี่ก่อน
เย็นคักเย็นแน่แท้เนาะไม่ใช่ได <laughs> สั่งละไป สาธุค่ะ เอา
แฟนคลับตัวจริงนะคะท่านผู้ชม
เอาดีใจดีใจ เบิดทุกข์เบิดยาก
ขนลุกน้ำเพลิน ขนลุกน้ำเพลินนะคะท่านผู้ชม
เบิ ดทุกข์เบิดยากได้บาทนี่เปิดบุญบารมีให้เจ้าของ
เจจินดาทักทายเพิ่นว่าให้
ให้ได้มีโชคมีไส้ให้ได้ได้ทรัพย์สินเงินแก้วได้มาใส่ในเมืองมนุษย์เด้อบาทนี้ต้นนี้ต่อไปก็ได้สาธุสาธุดีใจดีใจเอาอืมบ่ต้องให้ดอก
เพิ่นบอกแน่โชคลาภกันเนาะอยู่น้ำเพิ่นน่ะล่ะ
แม่นละละอืมมาเอาโชคเอาทรัพย์คักคักแม่นบอกเพิ่นเวลาเฮาสวดมนต์หยังไผสิว่าเฮาบ้าเฮาบ่ต้องสนใจบ่ต้องไปแคร์เจ้าเฮ็ดผู้เดียวจุโลดมันบ่ข่อยไผว่าข่อยบ้าก็สร้างข่อยก็ถูกเลขดีเนาะข่อยก็
เอฟ ซีถึกน้ำนะเด้อเจ
เออ เออ แม่นซื้อโลด
อย่าถือผู้เดียวเด้ออย่าถือผู้เดียว
ตะกี้ข่อยรักถือผู้เดียวเด้
อ๋อบัดนี้
บัดนี้ข่อยมาออก เอ เอฟ ซี ทั้งหลายบัดนี้ก็เจ้ากันคอมเมนต์ด่าข่อยแน่ข่อยก็บ่ได้สนใจเพราะว่าข่อยก็บ้าของข่อยเนาะ
ค่ะถือเลขย่อมบ้า
จ้า จ้าเถอะแม่น
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
นะคะ
โชคดีเด้อค่ะโชคดีเด้อค่ะ
อ๋อ ดีค่ะ แม่น
ต่อไปเจจินดาเพิ่นกับบ่กล้าเอาผู้เดียวดอกค่ะท่านผู้ชมแอดมินแอดมินตามไป
ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อได้มาพ้อกัน แม่น ตัวใดข่อยฟันไปจะซื้อรถคนคนจะเล่าให้
ค่ะโชคดีสุกูสุคนค่ะ
แล้วยางมันแรกๆเสร็จแล้วข่อยว่า